สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาเตรียมดูหุ้นที่จะใช้เก็งกำไรในวันที่จะเปิดคือวันจันทร์นี้นะครับ เราจะเข้ามาดูในหมวดของ NVDR ก็คือ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
นักลงทุนต่างประเทศมี volume เข้ามากที่สุด ถ้ารวบรวมทั้งหมดก็คือ หนึ่ง วัน ห้า วัน แล้วก็ หนึ่ง เดือน คือครึ่งเดือนแล้วก็ หนึ่ง เดือน แล้วก็ สาม เดือน แล้วก็ สิบ ปี ในที่นี้เราจะดู ห้า วันแล้วกันนะครับ นี่นะครับก็คือเมนู NVDR นะครับ คือเมนูนี้นะครับ คลิกเข้ามาใน NVDR แล้วเราก็ถ้าเป็น value นะครับ value ก็ถ้าเป็น หนึ่ง วัน หนึ่ง วันเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เราจะเลือกเป็นเป็น volume นะครับ ดูที่ volume นะครับ หนึ่ง วันก็มีตัว จี ที วี อยู่ แล้วก็ถ้า ห้า วันก็ จี ที วี ก็นำอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือถ้ายิ่งมี volume เข้ามา แสดงว่าต้นทุนมีมากในระยะเวลานั้น แสดงว่าช่วงนี้ของ จี ที วี นั้นมีนักลงทุนเข้ามามาก เราต้องลองวิเคราะห์ดูนะครับจาก Indicator นะครับ เขาก็บอกว่าล่าสุดนะครับ ราคานั้นก็มีการย่อตัวลงมา แล้วก็ volume ทะลักนะครับ อันนี้เป็น net volume ของนักลงทุนต่างประเทศ ห้า วันที่ผ่านมา ก็คือถึงวันถึงวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่า จี ที วี นั้นโดดเด่นนะครับ มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบสอง มี เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นถึงชี้ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ volume ทั้งภายนอกภายใน ทุนภายนอกนั้นเข้ามามากมายทีเดียว แสดงว่าต้นทุนเขาเข้ามาอยู่เข้าอยู่บริเวณนี้ ก็คือราคา ศูนย์จุดสองเจ็ด นี่ก็คือราคาที่เขาเข้ามาล่าสุดก็คือ ศูนย์จุดสองเจ็ด Net Value นี่ก็คือมากสุดๆเลยนะครับ ระดับระดับ สองแสน สอง สอง สองแสนกว่านะครับหมายความว่าถ้าเรายังคงเก็งกำไรกับ จี ที วี ต่อไป ย่อมมีโอกาส อันนี้คือ time frame day นะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเราจะดู time frame อื่นๆ เราก็เข้าไปดูถ้ามันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ดู weekly นะครับว่าจังหวะของเขานั้นจะขึ้นกลับไปที่จาก ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ ก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ หรือ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ราคาสูงสุดของ Linear Regression อันนี้เป็น time frame week นะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ถ้าเราดู time frame หนึ่ง เดือนนะครับ และจังหวะของเขาราคาก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามสาม หรือ ศูนย์จุด ห้าสี่ ห้าเจ็ด นะครับ ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปเพราะ indicator ก็ยังคง sideway ขึ้นไปที่ เอ็ม เอ ซี ดี จะไปที่เส้น zero อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งหมายความว่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป อันนี้ก็คือถ้าดูเส้นดูเหนือเส้น สองร้อย วันนะครับสำหรับ time frame M นะครับถ้าเกิดย่อลงไปที่ time frame day ก็กำลังอยู่เหนือกว่าเส้น สองร้อย วันก็เป็นต้นเทรนถือว่าน่าสนใจนะครับมี volume เข้ามา ห้า วันนั้นเยอะที่สุดเลยนะครับสำหรับ GTV นะครับตัวนี้เราก็ให้ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าเก็งกำไรที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด ตัวนี้ถ้าเกิดขึ้นเลยแล้วมันก็มันจะไม่ยอมกลับลงมานะครับคือถ้าพุ่งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นไปคล้ายๆตัว ที อาร์ ที อาร์ ซี นะครับ ที อาร์ ซี ก็คือเขาพุ่งขึ้นไปสุดแล้วเขาก็ย่อตัวลงมา ที อาร์ ซี ที่เคยเก็งๆกันไว้นะครับ ที อาร์ ซี นี่คือเดิมทีเขาก็พุ่งขึ้นไปสุดที่ เก้าสิบแปด แล้วก็ทีนี้เขาก็ sideway down ลงมานะครับสำหรับอันนี้เราแถมแล้วกันนะครับ ก็คือจากการเดินการขึ้นเครือของราคานะครับ จากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด เมื่อขึ้นไปสูงสุดจะถูกบีบราคาให้กลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression แล้วก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่สำหรับ ที อาร์ ซี นะครับ ถ้าเห็นตรงนี้ก็ถ้าเราเข้าตรงที่ราคาเขาปิดที่ ศูนย์จุดห้าสาม นี้ก็ถือว่าเข้าได้พอดีนะครับ เป็นจุดที่เหมาะเจาะที่จะเข้าและราคาก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับ ที อาร์ ซี ในระหว่างนี้เขาก็อาจจะติด back ลง back ติด cat balance นะครับ ก็มีการเบรกราคากันสักครู่นะครับ ก่อนที่ราคาเขาก็จะต้องดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เขาก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขาจะไม่ขึ้นทันทีนะครับสำหรับ ที อาร์ ซี ถ้าเกิดเราเก็งกำไรในหุ้นขนาดเล็ก เราต้องอ่านเกมแบบนี้นะครับ คือจากต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุด ก็จะเป็นแนวนี้ถัดมาอีกตัวนะครับ ตัวที่มี volume เข้ามาตัวที่ สอง ก็คือ PSG นะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะของเขานั้นลุ่มทะลักทลาย ราคาพุ่งทะลวงนะครับ เห็นคำว่าเห็น volume เข้ามาใช่ไหมครับ volume นักทุนภายใน อันนี้ volume ทุกคนภายนอก ราคาก็ดีดกลับขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับ ในวัน สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ราคา อาร์ เอส ไอ ขึ้นไป หกสิบสอง เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะขึ้นไปที่เส้น zero ราคาก็พุ่งทะลุขึ้นไปทำไมถึงราคาขึ้นมาตอนนี้นะครับ ราคาก็จาก ศูนย์จุดเก้า ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ถือว่าจังหวะพอดีแล้วก็ถ้าราคาของถ้ายังมี volume อยู่ราคาก็จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราเก็งกำไรจาก volume ของทุนต่างประเทศ มันจะบอกอะไรให้เรารู้หลาย ๆ อย่างนะครับว่าหุ้นในขณะนั้นเป็นหุ้นที่กำลังพุ่งขึ้น เพราะนักทุนต่างประเทศนี้เขาน่าจะรู้วงนอกวงในในหุ้นแต่ละตัวดีนะครับ ดูเหมือนว่าเข้าเข้าแต่ละตัวนี้มีโอกาสพุ่งขึ้นทุกตัวเลยนะครับ อย่างเช่น GTV PSG เขาเข้ามาถูกจังหวะนะครับพอเข้ามาราคาก็พุ่งขึ้นขึ้นขึ้นเลยนะครับ ก็จะเห็นจาก PSG เนี่ยก็ทะลวงขึ้นไปนะครับให้เราดูจากนักลงทุนต่างประเทศ volume ห้า วันต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องของ volume นะครับถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับนี่เป็น volume หนึ่ง วันนะครับ volume หนึ่ง วันนี่มี GTV แล้วก็มี PSG WHA นะครับเดี๋ยวดู volume ห้า วันกันก่อนนะครับก็ยังคงมี WHA เป็นอันดับ สาม นะครับ เมื่อ WHA เข้ามาเป็นอันดับ สาม ราคาก็ต้องพุ่งขึ้นต่อ เห็นไหมครับว่าจังหวะของเขานั้นก็จะค่อย sideway ขึ้นไป แล้ว MACD ก็ยังคงชี้ขึ้น RSI ก็ยังคงชี้ขึ้น RSI ตัวนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไป overbought เจ็ดสิบ ก็อาจจะขึ้นไปที่ แปดสิบ ต่อ ราคาของ WHA ก็จะ sideway ขึ้นไป อาจจะไปที่ สี่ จุด ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดสี่หนึ่ง หรือ สี่จุดสี่หก ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ สี่ จุด แต่ว่าเราก็ไม่รู้เขาจะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งเขาก็มีโอกาสที่จะพุ่งทะลุขึ้นไป สาม ตัวนะครับ มี volume เข้ามามากสุด เหมาะที่จะเก็งกำไรนะครับ อีกตัวนะครับก็เป็นสิรินะครับสิรินี้ก็ เป็นจังหวะสวยงามนะครับ ข่าวข่าวกาดดีๆของอดีตนะครับเจ้าของนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็โอนให้ลูกสาว โอนให้ลูกชายนะครับ ถือครองสิริไป แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ RSI อยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ ก็ถือว่ายังคง sideway ขึ้นไปถึง overbought คือ เจ็ดสิบ ได้ ส่วน MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น zero อยู่เหนือเส้นสัญญาณแล้วก็ปิดล่าสุดเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปนั้น ราคาจะเปิดเสมอตัวแล้วก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิริเราก็จะเห็นว่าเขาจากต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็คือจะไปที่ สอง บาท อันนี้เราก็ขอคาดเดาเอาว่านะครับว่า ราคาจะไป สอง บาทภายใน หนึ่ง เดือน การเดินทางนี้นะครับก็จะไปที่ สอง บาทภายใน หนึ่ง เดือนนะครับก็จะประมาณสัก สี่ อาทิตย์หรือ สี่ week อาจจะไปถึงก่อนก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับสำหรับสิริอันนี้ก็เป็นจังหวะการเคลื่อนตัวเข้ามาของ volume ของนักทุนต่างประเทศนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่านักทุนต่างประเทศรู้ดีกว่าของคนไทย รู้หุ้นดีกว่าของคนไทย เพราะอะไรครับ เพราะมีนักทุนชาวไทยนี่แหละ ออกไปคือซื้อ NVDR ผ่าน แทนที่จะซื้อในไทยกับซื้อผ่าน NVDR มันก็เป็นเหมือนกับคนวงใน ยกตัวอย่างนะครับ เป็นการยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าเราเป็นคนวงในเรารู้ว่าข่าวมาดีๆเราแทนที่จะซื้อ เป็นของคนไทยเป็น volume ภายในเลย มันก็ดูน่ารังเกียจหมายว่าคนจะจะจับผิดได้ เขาก็เลยซื้อผ่าน NVDR ก็เลยเป็นที่มาของการก็มาเก็งกำไรท่านเห็นเลยนะครับว่าราคาของนักทุนเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงของการ ราคาของหุ้นแต่ละตัวนะครับตัวนี้คือเขาเขาเข้ามาเขาก็จะไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนตัวเร็วนะครับ คือนักทุนต่างประเทศนี่เขาเหมือนกับเขาใจเย็นนะครับ เขาจะไม่รีบทำแต่เขาจะค่อยๆสะสม volume เข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ volume ห้าวันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดู volume ครึ่งเดือนนะครับ ดูเข้าไปนะครับ อันนี้คือครึ่งเดือน ยิ่งมีเข้ามาเยอะเป็นเครื่องพิสูจน์เข้าไปใหญ่นะครับว่า จี ที วี นั้น มีระดับ สามแสน ขึ้นไปแล้วมันก็เรียงลำดับนะครับ จี ที วี PSG A Siri แล้วก็ WHA นะครับ ส่วนอีกตัวที่น่าสนใจก็คือตัว News นะครับ New นี้ก็อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เป็นราคาต่ำบาทมาก ๆ เลยนะครับ เข้าใจว่าจังหวะถัดไปเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ถ้าถ้าเราไล่กลับไปดูหุ้นตัวที่มัน อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นี้มันมีหลายตัวที่มันจะขึ้นไป พอ ศูนย์จุดศูนย์สาม เสร็จ มันจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อย่างของ The Nation ของ Nation ปัจจุบัน ราคามันขึ้นจาก ศูนย์จุดแปด ขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หรืออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ทีนี้พอมันก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ก็ลองดูนะครับว่าเขาจะเคลื่อนปรับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่า อันนี้แต่ว่า นักลงทุนต่างประเทศต้องเห็นพ้องด้วย เพราะฉะนั้น เจ้าตัวนี้ไม่เห็นในในหน้านี้ไม่เห็นมีของนักทุนต่างประเทศ จะเห็นแต่ ตัวอย่างของ ที อาร์ ซี อย่างที่เราเคยรับรับทราบกันไปนะครับ ที่ยกตัวอย่างให้ท่านดู ที อาร์ ซี นั้นแน่นอนว่าจะค่อยๆกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้คือ ครึ่งเดือนนะครับ ถ้า หนึ่ง เดือนล่ะมีอะไรบ้าง หนึ่ง เดือนก็ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับก็ยังคงเป็นเดิมๆนะครับ ฉะนั้นนะครับกลับมาที่ ห้า วันหรือเอากลับไปที่ หนึ่ง วันก็ได้นะครับ ล่าสุดนะครับ volume ล่าสุดเข้ามา จี ที วี อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับ PSG อยู่ที่ สิบสาม ล้าน WHA อยู่ที่ เจ็ด ล้าน แล้วก็ VGI นะครับดูท่าทางของ VGI ก็โอ้โหจัดสวยงามมากนะครับ คืออะไรครับ จังหวะของเขาก็คือ จากต่ำสุดก็จะขึ้นค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นไปที่จุดสูงสุด อันนี้ถือว่าเป็นการชนครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ ถ้าตัวนี้ชนครั้งที่ สอง ต้องทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไป เราก็บอกว่า วี จี เอ ก็จะไปที่ สี่จุดเก้าหนึ่ง ในอีกไม่เกิน หนึ่ง เดือนนี้นะครับ อันนี้คือ time frame day แต่ว่าเราดูเราก็ คาดเข้าใจว่า ต้องทนถือ VGI นี้ไปอีก หนึ่ง เดือนราคาจะไปที่ สี่จุดเก้า อันนี้เราก็บอกล่วงหน้าท่านไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ หลังจากที่ร่วงลงมาเราก็บอกว่าราคาก็จะลงมาต่ำอีกนะครับ ตัวนี้รอรับที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ว่า บี ดี เอ็ม เอส ต้องรอเขาย่อลงมา เพราะว่า อาจจะ เอ็กซ์ ดี ยังไม่เสร็จ ก็มีเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ก็คือการปันผลนะครับก็จะร่วงลงมาเป็นปกติของหุ้นนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มที่เรามาเรียนให้ท่านทราบ ห้า ตัวนะครับ ห้าหก ตัวนะครับ เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าจังหวะของหุ้นแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อให้ท่านใช้ในการตัดสินใจนะครับ โดยส่วนใหญ่หุ้นก็จะ มีราคาตั้งแต่ไม่คือต่ำกว่าบาทหนึ่งขึ้นไปนะครับ มันอยู่ใน range ที่ทุกท่านสามารถที่จะลงทุนได้นะครับ ยกเว้นตัวโตๆก็ให้ท่านนักทุนมีมีทุนแล้วกันนะครับ ส่วนเราก็เป็นนักทุนน้อยๆเราก็ เก็งกำไรจากน้อยๆไปก็เก็งกำไรจาก จี ที วี นะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าราคาราคาของคริปโตกับราคา อี จี เอส กำลังพุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทำกำไรได้อย่างแน่นอน ราคาก็ต้องค่อย sideway up ขึ้นไป เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบโดยทั่วกัน ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ แล้วมาพบกับ Channel Invest เจ็ดแปดเก้า ในการแนะนำการที่จะเข้าเก็งกำไร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนักลงทุนต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับ บางทีเราก็บอกไปคือก็เหมือนกับ จี ที วี ตอนแรกเราก็ว่ามันจะไปที่ ศูนย์จุดสาม แต่ประเด็นคือมันย่อตัวลงตามราคาของ SET นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมี มันมี interlock มันมีอะไรมากมาย บางทีเราบอกตรงๆไปมันจะไปที่ตรงนี้ แต่ว่ามันไม่ไปเพราะว่ามันมี interlock ตัวอื่นเข้ามากดล็อกไว้ก่อน แน่นอนว่าในวันถัดไปมันก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางที่ที่เป้าหมายที่เราเคยเคยเรียนให้ท่านทราบเอาไว้ไว้ด้วยนะครับ ยังไงนะครับฝากกดสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะได้ทราบว่าท่านทำกำไรได้ด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ขอบพระคุณมากครับ พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ